ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน AFK Journey นะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตสรุปเกี่ยวกับเกมเลยว่าสายฟรีสายเติมน้อยสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับหมีจะบอกเลยว่าหมีก็เป็นคนที่ทำสไตล์เกมสายฟรีสายเติมน้อยทุกเกมอยู่แล้ว อันนี้บอกได้เลยครับว่าเล่นได้ แล้วก็จุดเด่นของเกมเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นแนวสไตล์ idle เพราะว่าบางคนอาจจะรู้อาจจะคิดว่าเห็นปะมีคำว่า AFK พอเรามากดกล่องดูว่าเป็นแนวสไตล์ idle เดี๋ยวจริงๆไม่ใช่ครับมันคือ Open World แล้วมี Open World ที่ขนาดใหญ่มากเดี๋ยวมีขออนุญาตเดินตามแบบให้ดูเห็นไหมครับนี่นะจะมีกล่องสมบัติให้เราเก็บสมบัติแล้วเรามันก็จะมี monster มาขวางเห็นไหมเราก็ต้องเข้าไปต่อสู้กับมันนะครับ ไม่งั้นก็จะเก็บกล่องไม่ได้เห็นไหมนี่ แต่ monster มันเลเวลมันห่างกับหมีมากมันก็เลยยอมแพ้เลยนะครับประมาณนี้นะ มอนเลเวล41แต่ว่าทีมหมีมันไปตอนนี้60-70แล้วไงมอนมันไม่สู้เห็นไหมครับมันเดินหนีเลย นี่เดี๋ยวขออนุญาตพารีวิว map ด้วยวีเจอบอสครับเห็นไหมมันก็จะมีบอสเฝ้าอยู่เราต้องตีบอสทั้งหมด3ตัวกล่องถึงจะเปิดเห็นไหมมันมีอะไรทำเยอะนะครับ นี่จัดทีมโอ้โหนี่บอสน่าจะตึงนะครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตวางแท้ง2ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงระบบเกมต่อนะครับ อย่างที่หมีบอกครับ AFK Journey ไม่ใช่เกมสไตล์ idle อย่างที่เพื่อนๆคิดอย่างเดียวนะครับมันคือเกมที่มีเป็น RPG Open World ขนาดใหญ่มากย้ำว่าขนาดใหญ่มากนะเพราะว่าขนาดแค่หมีเล่นนะไปเดิน ขนาดหมีไปเดินในเมืองนะครับยังขนาดใหญ่มากโหเดินนี่บอกเลยนะว่าจะเก็บของเก็บอะไรในเมืองประมาณ10นาทีนะครับแล้วก็ขนาดเกมเนี่ยเป็นภาพสวยมากแล้วก็ไฟล์เกมมีขนาดเล็กมากแต่คุณภาพสูงมากครับหมีโหลดเกมนี้ประมาณ10นาทีแต่ถ้าเกิดสมมติไปเทียบเกมอื่นนะที่ดังภายในปีนี้ที่โหลดเป็นชั่วโมงนะหมีบอกเลย
I'll be praised for this,
โอ้โหน้องเป็นไงน้องเมย์อย่างสวยเลยนะครับหมีบอกเลยนะครับว่าอะไร
right?
บางเกมโหลดเป็นชั่วโมงนะแต่คุณภาพในเมืองเดินแค่5นาทียังสู้ขนาดไฟล์เกมนี้ไม่ได้เลยครับบอกเลยว่าเกมนี้โหลดแป๊บเดียวแต่ว่าคุณภาพคับแก้วจริงๆนะอันนี้ต้องให้เลยนะครับแล้วเล่นไม่มีเบื่อด้วยเพราะว่ามันจะมีเดี๋ยวมีให้ยกตัวอย่างนะเล่นไม่เบื่อคือเห็นไหมมันจะมีกล่องสมบัติตามแผนที่เพื่อนๆก็เข้าไปล่ามันจะมีแบบแก้ปริศนา แล้วก็มีในส่วนการตีมอนตีบอสในการแก้ปริศนานะครับประมาณนี้ เดี๋ยวมีขออนุญาต ตีบอส map ให้ดูแล้วกันนะครับไม่รู้ไหวป่ะนะรู้ว่ามัน53เลยอะตึงแน่นอนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราย้ายแท้งก่อนเลยไม่งั้นแตกแน่นอนนะครับ น้องเมย์ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดต่อแล้วกันนะครับเป็นเกมที่เล่นได้ชิวๆสบายๆแถมยังมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามทุกอย่างในโลกทั้งตัวละครเนื้อเรื่องก็เชื่อมโยงกันหมดถ้าใครที่อ่านเนื้อเรื่อง skip ไปอันนี้เมย์แนะนำว่าให้อ่านเนื้อเรื่องสักนิดนึงนะเพราะว่าเนื้อเรื่องของ เกมนี้มันจะมีอะไรที่เชื่อมโยงกันในเกมหมดเลยครับทั้งตัวละครทั้งนิยายทั้งทุกอย่างด้วยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเป็นสายฟาร์มใช่ไหมอยากผจญภัยก็มีคอนเทนต์สำรวจโลกมาอย่างที่หมีบอกครับสำรวจหีบสำรวจการตีบอสสำรวจมีการแก้ปริศนาใน map เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกแล้วกันว่า ดันหรือกิจกรรมมีอะไรทำบ้างแล้วกัน ตอนนี้ตัวเกมจะมีอีเวนต์แจกเห็นไหมครับวันละ10วันละ10ก็อย่างที่หมีบอกคือเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็ได้ประมาณ100โลนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปที่โหมดต่อสู้ตอนนี้มีอะไรเกมมีโหมดกิลด์ด้วยนะเพื่อนๆสามารถจะเข้าปาร์ตี้ได้เข้ากิลด์ได้นะครับมาเจอเพื่อนๆได้นะครับนี่เห็นปะมันมีโหมดต่างๆมากมายแต่มียังปลดไม่ถึงแน่เพราะว่าความคืบหน้าของ AFK ต้อง166นะกับ100อันนี้หมีคิดว่าต้องเป็นสักอาทิตย์2อาทิตย์อันนี้หมียังเล่นไม่ถึงนะครับก็จะมีในส่วนโหมดการต่อสู้ก็จะมีในส่วนด่าน AFK ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราฟาร์มไปไกลๆเนี่ยมันจะได้ค่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยครับนี่ เห็นไหมมันจะได้ค่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะฝ่าด่านไปไกลๆนะครับต่อไปก็คือดินแดนแห่งความฝันก็ไม่มีอะไรเลยก็เข้าไปตีบอสถ้าไปไกลที่สุดก็จะได้ของเยอะแค่นั้นเองครับ ต่อไปเป็นในส่วน arena ก็ชนะแล้วมันจะได้ใบ EXP ด้วยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาเล่นด้วยกันแล้วกันนะครับ ต่อไปดวลทรงเกียรตินะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบ co-op ของเกมที่ทำมาค่อนข้างดีนะมันจะเป็นแบบยุติธรรมเลยไม่ได้มี การเติมมาช่วยนะครับหมีว่ามันสนุกดีนะหมีลองเข้าไปเล่นดู random สนุกดีต่อไปกิวยิ่งใหญ่นี่หมีพูดแล้วแล้วก็เป็นในส่วนกระดานจำลองศึกด้วยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนการจำลองศึกนะครับก็เป็นรูปแบบแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆก็ต้องลองมาเล่นเกมนี้มันมีอะไรให้ทำเยอะหมีพูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็มีในส่วนการแจกฮีโร่อีกเพียบเลยที่อย่างที่หมีบอกเห็นไหมเขาจะมีแจกวันละ10ตัวนะครับก็โอ้โหรวมๆนะแจกร้อยตัวอย่างต่ำอ่ะเพื่อนๆที่มาเล่นก็เกมนี้ผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยสามารถเล่นได้สบายครับถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะเล่นตามใครเล่นตามหมีได้เลยหมีก็เป็นสายฟรีสายเติมน้อยอยู่แล้วเล่นได้ทุกเกมนะครับ ไม่มีโฆษณามาคั่นให้ขัดใจก็อย่างเช่นแบบเราไปกดรับของรางวัลมีโฆษณาขึ้นมาขัดโอ้อย่างนี้ไม่มีครับ AFK Journey ไม่มีอย่างนี้ครับ AFK Journey เป็นเกมที่เล่นลื่นไหลสบายนะครับ มีมิติที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเกมภาพแนวนอนที่เล่นกันในบนPC และ Android ได้ก็ตอนนี้เปิด iOS เรียบร้อยนะครับ PC Android สามารถเข้าไปดาวน์โหลด ต่อไป เป็นการเปิดกาชาแต่ว่าอันนี้หมีขออนุญาตแนะนำว่าคงมีหมีเปิดไปหมดเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำระบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ การเปิดกาชาเพื่อนๆเล่นไปประมาณผ่าน การต่อสู้ประมาณ4ครั้งครับมันจะผ่านมาที่เมืองนี้นะก็กดคำว่าบ้านลึกลับครับ เอ้ย มีจะเปิดได้อยู่แล้วนี่หว่า เปิดไม่พอเอาไม่เป็นไรครับ นี่มันก็จะมีการเปิดแบบเห็นไหมเราสามารถล็อกตัวได้แล้วก็แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆคิดว่าจะเติมเงินหมีแนะนำให้เปิดแบบล็อกตัวดีกว่าครับเอาตัวดีกว่าโอ้สีเขียวจบสิ้นก็อันนี้ก็เป็นการเปิดกาชานะครับสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนตู้ limited นะน้องลีลีเมนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเปิดน้องนะครับน้องเก่งทั้ง PVE และ PVP เลยนะ ถ้าใครกะว่าจะเล่นยาวๆก็สามารถเปิดลีลีเมเปิดรัวๆได้นะครับเอาน้อง max ได้เลยไม่มีคำว่าเสียใจแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดจะเปิดก็มีแนะนำให้ล็อกตามหมีก็ได้ครับ5ตัวนี้อันนี้เล่นยาวเลยครับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวหมีเปิดทีมของหมีให้ดูครับ นี่สำหรับการจัดทีมสำหรับคนที่แบบว่ายังเล่นไม่เป็นก็สามารถหาทอรานได้นะครับ1ตัว ต่อไปเซเซียจะมีแจกอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นในส่วนโคโค่ตัวโคจะเป็นตัวที่ดูดเลือดทั้งปาร์ตี้แล้วก็บวกโจมตีทั้งปาร์ตี้โอดี้ยิงบอสแรงมากครับยิงแล้วมันจะลดเป็น stack พิษนะครับลดเลือดเรื่อยๆสโมกี้กับเมียกี้ตีแรงแล้วก็ฮิวทั้งปาร์ตี้ครับ5ตัวละครนี้สามารถจบได้เลยคอนเทนต์ PVE ยันเลเวล90 สบายเลยตอนนี้หมีไปต่อไม่ได้ครับไปด่านต่อไม่ได้มันตันนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวมีขออนุญาตเดินโชว์ให้ดูแล้วกันว่าเฮ้ยเกมมันเป็น Open World จริงๆนะเห็นไหมเมืองเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแบบเมืองสไตล์เล็กๆเหมือนเกมมือถือทั่วไปถูกไหมอันนี้มันจะทำแบบเป็นเมืองใหญ่เลยครับโหมีอะไรทำเยอะมากเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวมีเดินรอบเมืองให้ดูเลยว่าโอ้เมืองเกมนี้มันใหญ่จริงๆโอ้มีเดินติดแล้วเอาเขาเข้าประตูยังไงวะตะกี้ เขารอดมาได้ยังไงวะตะกี้ ขออภัยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาอ๋อตรงนั้นเขาเขียนเป็นกากบาทครับมันปิดนะเอาโถเอ้ยแล้วคนนั้นเขาเดินรอดมาได้ไงหมีงงมากเลย อันนี้คือเมืองที่เราอยู่คือเมืองศิลาศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ว่าที่เราเริ่มมาเนี่ย นี่ เห็นไหมครับตรงนี้เขาจะเรียกว่า Dark Forest นะครับแล้วก็เป็นในส่วน Golden Golden ต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนนะอันนี้ขออภัยนะครับมันเปิดมันไม่สามารถไปต่อได้นะมันต้องรอวันก่อนนะครับวันที่2มันจะเปิดนะครับแต่อันเนี้ยโลกเราไม่ได้มีแค่นี้นะโลกเรามันกว้างใหญ่มากเพื่อนๆลองดูดิ แค่เดินนะโอ้โหจะออกจากเมืองนึง มันไกลมากเลยครับเดี๋ยวมีเดินให้ดูนะ นี่เห็นไหมครับตอนนี้หมียังไม่สามารถเปิดได้นะเห็นไหมมันต้องรอวันที่2แต่ว่าข้ออื่นนะหมีผ่านแล้วอ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปดูนะครับ นี่ ซึ่งตอนนี้หมีก็จะมาอยู่ตรง แถววีไซทองคำ3นะครับซึ่งก็ค่อนข้างไกลนะครับ เห็นป่ะเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ย แมปหนึ่งมันเล็กๆแต่จริงๆมันไม่เล็กนะครับมันใหญ่มากครับเพื่อนๆมันใหญ่มากอันนี้มันแค่เศษ1/10ของเกมเลยนะครับยังไม่ทันไปได้เลยอันนี้ต้องขออภัยจริงถ้าเกิดหมีไปต่อได้หมีคงไปโชว์ให้ดูแล้ว เห็นไหมครับมันติด quest หมีก็เลยไปไม่ได้นะครับโอ้เศร้าเลย เดี๋ยวมีขออนุญาตเข้าไปต่อสู้ให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้แบบ มันยอมแพ้หมีเลยอ่ะใส่เลเวลห่างนะครับ อ้าวได้สู้สักทีโถ เดี๋ยวขออนุญาตบอกวิธีการต่อสู้นะครับของเกมนี้ก็คือเราควรจะต้องยังไง เราควรจะต้องจัดตัวละครที่เป็นสายแทงครับอย่างหมีก็จะเอาแทงขึ้นมาหน้า2ตัวครับ ไม่ควรเอาตัว damage ขึ้นมานะครับไม่งั้นตายแน่ นี่เอาแทงขึ้นมา2ครับ แล้วก็เอาตัว damage ไปอยู่หลังแค่นั้นเองครับ สู้เลย เห็นป่ะเริ่มมามันก็จะไปตีตัวแทงครับทำให้ตัว damage เราสบายครับ ประมาณนี้ เห็นป่ะถ้าเราจัดทีมเป็นมันจะผ่านแบบทุกด่านแบบง่ายๆเลยครับ อันนี้หมีทำไกด์รีวิวตัว TSS แล้วนะ เพื่อนๆลองไปดูในคลิปได้ครับ มีวิธีการจัดทีมครับ เราจะเล่นง่ายมาก เล่นง่ายแบบเล่นง่ายเลยง่ายไปเลยอะผ่านแบบโอ้โหทุกคอนเทนต์แบบสบายนะครับ
A bit of luck.
โอ้โหของและเกมนี้หมีบอกเลยนะ แค่เพื่อนๆขยันเล่นเห็นไหมไปสำรวจมอนไปสำรวจกล่องสมบัติ เพื่อนๆจะมีเพชรเหลือๆเอาไปเปิดตัวเลยครับ เกมนี้ไม่จำเป็นต้องเติมเยอะนะ แต่ว่าอย่างที่หมีบอกคือก็ถ้าเราเล่นแล้วสนุกเราก็อุดหนุนทางทีมงานเขาหน่อยนะครับ เขาจะได้แบบมีกำลังใจจะทำต่อไปนะ ประมาณนี้นะครับ เกมที่ดีก็ต้องสนับสนุนใช่ไหมประมาณนี้นะครับ ในเมื่อถ้าเกิดสมมุติวันนี้มันเลเวลตันมันไปต่อไม่ได้เดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้น map ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็จะมีในส่วน แผนที่โลกเกมนี้กว้างและใหญ่มากจริงๆนะเพื่อนๆเพื่อนๆที่เราเล่นกันอยู่นี่คือแบบแค่เศษ1/10จริงๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นทวีปต่างๆนะครับของAFK Journey ให้ดูแล้วกันนะครับ มันจะเยอะมากโหเพื่อนๆต้องแบบ ลองมาเล่นเลยรับประกันนะ ขนาดเมืองแรก Holy Stone ยังเดินขาชาเลย หมู่บ้านโกลเด้นอย่างเงี้ย ป่า Dark Forest ที่เราอยู่กันตอนนี้เห็นปะเนี่ยโหเดินแบบ ขาชาบอกเลยเดินไกลมากครับ quest มีอะไรให้ทำโอ้ระหว่างทางมี monster ล่าสมบัติทำลายจุดเผาอะไรอย่างเงี้ยครับ เยอะมากนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ต่อไปก็คือขออนุญาตแจกโค้ดของทางช่องหมีนะครับ ก็ปิ้ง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  แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้โค้ดรวมก็อยู่ใต้คลิปเลยครับ อันนี้หมีลงรวมทุกอย่างไว้ ฉันเอาทุกอย่างไว้ที่นี่ไว้หมดแล้ว พวกนายไม่ต้องไปหาอีกแล้ว เพราะฉันหาคนเดียวเหนื่อยพอแล้ว วิธีการใส่โค้ดนะครับ เพื่อนๆก็กดซ้ายบนเลยครับ แล้วก็ กดการตั้งค่าครับ แล้วก็กดคำว่าอื่นๆ เสร็จแล้วเลื่อนลงมากดรหัสและแรกตรงนี้เลยครับ อันนี้เดี๋ยวหมีก็สรุปเกมนี้สำหรับความคิดเห็นของหมีที่หมีเล่นมาตั้งแต่ closed beta แล้วก็ open beta วันแรกนะครับ ก็ขออนุญาตสรุปให้ฟังว่า ดาวน์โหลดเกม AFK Journey นะครับ ทั้งบน iOS แล้วก็ Android Google Play แล้วก็ในส่วนตอนนี้ PC ก็มีแล้วนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปโหลดด้วยนะครับ แล้วก็แต่ว่า PC อาจจะต้องไปโหลดในทางเว็บไซต์สักนิดนึงนะครับของตัวเกมนะครับ แล้วก็ ช่วงเปิดเกมตอนนี้ตอน Open Beta ตอนนี้เขาจะมอบฮีโร่ให้เพียบครับ แล้วก็มีแจกของรางวัลเยอะมากเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญคือแจกทุก tier ให้ไปเลยให้ไปลองเล่นฟรีๆหลายตัวอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นที่เพื่อนๆเล่นตอนนี้นะครับ ก็จะมีตัวแจกเยอะแยะเลย แล้วเกมนี้จริงๆนะหมีพูดจริงๆนะ เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตัวครบครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเดี๋ยวก็ออกหมด เพราะว่าเขาก็มีแจกเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ
Bounding to the bell for class.
ก็คือทำให้ผู้เล่นได้สัมผัสกลยุทธ์การต่อสู้ที่หลากหลายโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ
Florabelle raises the flower wand high. The flower wand gleams.
AFK Journey จะแจกฮีโร่ให้ฟรี
Her gentle touch
และยิ่งกว่านั้นการ login 7 วันเนี่ยก็จะมีในส่วนการแจกตั๋วเห็นไหมครับ อย่างที่หมีบอกอ่ะวันละ 10 วันละ 10 อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างทำมาดีนะครับ
Florabelle twirls with the flower wand.
นี่ของขวัญการเดินทางตรงนี้ ครับนี่เห็นไหมวันละ 10 วันละ 10 อย่างที่หมีบอกโหสบายใสๆเลยวันที่ 4 ก็มีแจกตัวอีกโห เห็นบ้างแล้วนี่เลือก1ใน 4 ราชันได้ด้วยนะครับ สบายเลย ยังไงก็อย่าลืมเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่น AFK Journey นะครับสำหรับคนที่ชอบแนว Idle อยู่แล้ว แล้วก็ชอบแนว Open World ลองมาเปิดใจเล่นดูครับ อันนี้หมีเล่นหมีก็ติดนะสนุกมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เพื่อว่าขอให้คนเล่นเกม AFK Journey อย่างมีความสุขแล้วกัน และใครอยากให้หมีทำไกด์เดี่ยวเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนทุกเกมอ่ะมีเป็นคนทำทุกเกมอยู่แล้ว แล้วเจอกันนะครับ